ดีทำอะไรคะ ไปไหนเอ่ย ไหนเอ่ย
ต้องเอาถุงไว้ข้างหลัง แล้วก็เอาคำนี้มาใส่ตรง
ดี ดีอยู่ไหน ไปลูก ไหนคะ โอ้ สวยๆ
Muab coj mus rau tus ntawd haus hab muab coj mus rau tus ntawd ntxuav taub hau ntxuav ib ci tej hov.
คิดถึง คิดถึง เออ แมว แมว เออ แมว แมว มามา คิดถึง โอ้ มอมอ โอ้ สิงโต มีมอมอ มีสิงโต โอ้ โต เป็นอะไรเราอะ Koj npaj fom twb tsis nyob lawm. Ub, แมว แมว hauv koj seb แมว no, ua แมว แมว hos. Ub, แมว แมว เต้นเต้นค่ะ หนูดีเต้นเต้นสิคะ เต้น เต้น มือเป็นอะไร มือเป็นอะไรคะ โอ้ หนูดีไปทำอะไรมาโดนคะ ฮะ ฮะ ทำอะไรคะ เต้น เต้นให้แม่ดูสิ เต้น เต้นเหมือนพี่ๆ อ่ะ พี่เต้นแล้วหนูดีเต้นเลย ได้ เย้ สวยๆ So beautiful, so cute.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เราจะออกแล้วนะ เดี๋ยวที่ทางนี้ก่อนแซง เราโตแล้วนะ เราจะขับรถไปแล้วนะ เราแซงหน้า แซงหน้าเลย ออกแซงหน้า แซงหน้ามาแล้ว ไปชนกระบะ ไปชนกระบะคนอื่น กระบะนี่ กระบะ กระบะนี่ กระบะ
Zoo zoo na, noj zoo zoo na. Es pais muab ib kaug muab lub tais lug na ha. Tuaj plam tus nuav muab ua kas.
ไป ร้องเพลง เออ ไป
มาอยู่นี่ มาอยู่นี่
อ้าว หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยว เดี๋ยว Happy birthday ก่อน
เออ Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ให้จอดซะหน่อยนะแกป้า เว้ย
เย้ย เสียงตัวสอง
เปิดไฟ เปิดไฟ
Pij, koj puas hnov mej has koj na? Pij. อ้าว มา ดี
ช่วยหน่อย ช่วยแม่หน่อย แม่ถือรถให้หน่อย
ฮะ ไป ไม่ร้อนแล้ว
ถอดเท้านะ ถอดเท้านะ หนู ไป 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 เร็วๆ มันร้อน ไปเร็วๆ
ไป
ไป จับเลย ไป ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ ไม่ เอาทิ้งเนี่ย ตักเนี่ย ใน เนี่ย ไม่ เนี่ย ในถัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ย ที่ตะกร้าแน่ลูก เนี่ย ที่ตะกร้าเหล็กอะ ไม่ใส่ตรงนั้นนะ อันนั้นใส่ถุงนะ ใส่ตรงนั้น
หนูดี
ป้า
ดีคะ หนูดี ไอ้หนูดี เธอจะนั่งเหรอ พ่อจะนั่งอ่ะ
โอ้โห ปลาแย่งกินแล้ว เอาเล่นๆ อย่างนี้สิลูก ว้าว โอ้
หนูดี ป้าปา ดี ป้าปา
โอ้โห แย่งกัน เฮ้ย แย่งกัน หมดแล้ว หมดแล้ว ปลากินหมดแล้ว ไป เอาฉี่เลย ฉี่เล่นๆ ให้ปลากินสิ
แรงมากเลยเนาะ
โอ้ย เร็วจัง โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว หนูจะไปด้วย ว้าว หนูนั่ง นั่ง นั่ง นั่ง
พ่อ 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 พ่อ
นั่ง นั่งสิ นั่ง
ถ้าเมื่อก่อนเราใส่รองเท้าก็แรงมาก
โอ้
พ่อไปดูนะ เดี๋ยวมันหงายหลังนะ
โอ้ย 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 โอ้ย
ที่นี่มีห้องน้ำด้วยเหรอ
หนี หนี พี่จะฉี่
หนูจะไปแล้ว
ลง หนี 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 หนี
จะลง
เอาลงมาแล้ว เอาลงมาเลย ลงมาเลย
ลูกจะเอารถของลูกจะบอกลูกอะ
เฮ้ย เบา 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 รถ รถ รถมา รถมา เดี๋ยวรอให้รถไปก่อนลูก มันมีรถ
ได้เลยเนี่ย ต้องเลี้ยวไปฝั่งนี้
เออ ใช่ อย่างนั้นแหละ เออ เบาๆ อย่างนั้น ใช่
มันขึ้นไม่ได้
<laughs> ลูกก็ดันข้างหลังสิ ลูกอยู่ข้างหลังสิ เออ เบาๆ เบาๆ เนี่ย หนูดีเลี้ยวไม่เป็นเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ก็วิ่งไปไม่ได้ไง ก็น้องปาดเหมือนลูกดิ แล้วลูกช่วยดันไหม
ระวังนะ ระวัง ระวัง ไม่ต้องดันไปข้างหลัง ไม่ต้องดันไปตรงโน้น รถ Cov no muab dej ntxuav tag huv lawm. Ntawm no ntxuav dej tag, kaub tais diav muab ntxuav khwb tag rau ntawm no, ces yuav pais tu hauv tsev. Ntxuav tag, pais tu hauv tsev, ob tais. คิดถึง คิดถึง Tsis poob li mas. เก่ง อุ้ย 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 ระวังนะคะ ดี คิดถึง ดี คิดถึง <laughs> ดี คิดถึง ดี คิดถึง <laughs> ช้าง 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 ช้างเปล่า เว้ย เป็นไรคะ ฮะ บึ้มบึ้ม